นักชกจาก ยูเครนนะครับ ส่วนเมื่อเช้านี้ชั่งน้ำหนัก 148 ปอนด์เท่ากันครับส่วนสูง 170 ต่อ 100 173 ต่อ 170 ครับอายุ 26 ต่ออายุ 27 ครับ 67 ไฟต์ชนะ 46 แพ้ 19 เสมอ 2 ครับสำหรับ LAYPHAYAK ส่วนเย่เวินครับ 31 ไฟต์ชนะ 26 แพ้ 5 ยังไม่เสมอใครครับ ครั้งล่าสุดนี่ของ LAYPHAYAK ไปต่อย kickboxing แพ้ให้กับ นักชกจากค่าย Revolution ภูเก็ตครับวันนี้นี่ มาเอาคืนหรือเปล่าครับหรือว่าจะแค้นข้างคาใจเดี๋ยวจับตาดูดีๆครับ
ต้องบอกว่าโอ้โหครับเป็นนักชกที่ พิสมัยรอยสักด้วยกันทั้งคู่ครับสวยงามครับ ลายแทททูครับ นครราชสีมาครับโคราชบ้านเองครับเจอกับยูเครน เยเวนครามิสกี้
สนามมวยป่าตองภายใต้การบริหารงานของดร.ชัยอนันต์สุทธิกุลนะครับ เรามีมวยให้ชมถึง 5 วันนะครับ 4 วันนั้นเป็นมวยไทยเริ่มจากวันจันทร์ครับศึก PK1 Monday Night โดยโปรเตอร์เล็กภูเก็ตหรือว่านิพนธ์วิชัยดิษฐ์ วันอังคาร Tuesday Night โดยอาจารย์ธรรมกระทูพร้อมทีมงาน พฤหัสบดีก็ป่าตอง Fight Night โดยโปรเตอร์หนุ่มน้อยบางใหญ่หรือว่าสมนึกพัฒบุรีนะครับช่อง 5 ถ่ายทอดสด แล้วก็ปิดท้ายที่วันเสาร์กับ Saturday Night โดยอาจารย์ธรรมกระทูพร้อมทีมงานนี่เป็น 4 วันของมวยไทยนะครับแล้วก็วันอาทิตย์นั้นเป็น MMA บวก kickboxing กับป่าตองคอมแบทครับฝีมือของโปรเตอร์หนุ่มน้อยเมืองหาดใหญ่นะครับ Patong Fight Night ต้องขอขอบคุณท่านพลโทกิติสมสนั่นนะครับกรรมการผู้อำนวยการใหญ่สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่อง 5 ขอบคุณท่านโสพลสุวรรณรัตน์นะครับผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต ขอบคุณท่านธีรพงษ์ช่วยชูครับปลัดจังหวัดภูเก็ตและก็ท่านผอ.ธนาวุฒิเพชรละครับผู้อำนวยการสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยประจำจังหวัดภูเก็ตที่ให้การสนับสนุน Patong Fight Night ด้วยดีเสมอมาครับ ขอบคุณวีนัมครับอุปกรณ์กีฬาทุกชนิดนะครับโดยเฉพาะเสื้อผ้าและอุปกรณ์กีฬามวยไทย ที่เห็นสวยๆอยู่นี่ก็เป็นผลิตภัณฑ์จากวีนัมนะครับ
ทรงผมนี่ไม่ธรรมดาเลยนะ ลายพยัคฆ์ ชื่อดีนะครับต้องบอกชื่อนี่โอ้โห เป็นนักมวยที่ชื่อแบบ
ลายพยัคฆ์นี่
เหมาะสำหรับการต่อสู้
LAYPHAYAK นี่ต่อยที่สนามมวยป่าตองแห่งนี้ แห่งเดียวนะครับ 7 ไฟต์แพ้เพียงแค่ไฟต์เดียวแพ้ kickboxing ด้วยนะครับแต่มวยไทยนี่ยังไม่แพ้ใคร นะครับ คนที่ขึ้นไปถอดมงคลนี่ก็คือคุณศึกเล็กออกขวัญเมืองนะครับ ต้องบอกว่าปัจจุบันนี้ป่าตอง มวยไทย gym เนี่ย มีเทรนเนอร์อยู่4คนนะครับ
อืม
เป็น อดีตนักมวยดังทั้ง4คนไม่ว่าจะเป็นคุณศึกเล็กออกขวัญเมือง LAYPHAYAK แล้วก็ดาวประกาย
อืม
แล้วก็เขาใหญ่เขาใหญ่นี่ ต้องบอกว่า
ดาวประกายโนสีพึ่งนะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่นะเราตัว
ดาว คนละดาวประกายครับ
อืม
ส่วนเขาใหญ่นี่มี signature คือลูกกระโดดเข่าลอย
อ่า
แกเข่าลอยน็อกคู่ต่อสู้มาเป็นไม่รู้กี่สิบไฟต์นะครับ แล้วมาโชว์ที่นี่นี่ล่าสุดก็ชนะน็อกคู่ต่อสู้ด้วยลูกเข่าลอย
อืม
signature ของแกแหละครับ
เอาละครับ
ส่วน LAYPHAYAK นี่ signature ของแกก็คือ จังหวะวางแข้งซ้าย
เป็นต้องบอกว่านักมวยต้องหาจุดขายของตัวเองให้เจอ
ใช่ครับ
และจะดังเร็วด้วยนะ ต้องหาให้เจอบอก อ่า
ได้ข่าวว่าเยเวนนี่ก็ไม่ธรรมดานะครับ
หน้าตาหล่อคมเข้มครับ
นักชกจากยูเครนรายนี้นี่ต้องบอกว่าหนัก แรง
อ่า
นี่ครับทักทายด้วยลูกเตะก้านคอเลยครับ
อืม
LAYPHAYAK นานๆมาที
เป็นมวยซ้ายที่สร้างจังหวะ การออกได้ดีครับ
และเป็นนักมวยที่รู้จักหน้าที่ของตัวเองนะครับ LAYPHAYAK พอรู้ว่าต่อยรายการใหญ่ปั๊บแกจะถือโอกาสซ้อมไม่ต้องมีใครคุมซ้อมเอง
อืม
ดูแลตัวเอง
นักมวย
แต่ต่อยรายการเล็กๆนี่แกก็วิ่งธรรมดาแต่พอต่อยรายการใหญ่นี่ก็ มีวิ่งมีล่อเป้า อย่างว่าล่ะครับมวยรุ่นนี้นี่เราต้องยอมรับว่ามาเป็นครูมวยนี่ก็ ไฟในตัว
ใช่ครับต้องรู้หน้าที่ครับคนเราเนี่ย ต้องรู้หน้าที่ของตัวเองครับ
แพ้ชนะไม่เป็นไรต่อยแล้วขอให้ประทับใจแค่นั้นพอ
แม่ต้องบอกว่านักมวยหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ครับคนเราเนี่ยให้รู้หน้าที่ของตัวเองก็
ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ
ถูกต้องครับผม
นะครับ โอ้โหเอาละครับเยเวิร์นทิ้งด้วยหมัด 1-2 เป็นมวยที่สายตาดีนะครับ LAYPHAYAK แต่มีจุดเสียอย่างเดียวนั่นก็คือเรื่องพละกำลัง
อืม
ครั้งล่าสุดที่แพ้คู่ต่อสู้ใน kickboxing นี่ก็ต้องบอกว่าแพ้เพราะพละกำลัง
โอ้โหสายแกได้ยินมา ได้ยินมาถึงข้างใน ห้องนี่เลยครับ
เตะหนักเลยครับซ้าย
โดนดอกนั้นเข้าไปครับต่างชาติก็นั่งฮือฮาเลย
สมองมวยอัจฉริยะมวยนี่ผมเชื่อได้ว่า LAYPHAYAK ไม่เป็นรอง อยู่อย่างเดียวว่า พละกำลังเท่านั้นแหละครับ เพราะมวยต่างชาตินี่เขายืนระยะได้5ยก
และ และก็ พลังกำปั้นนะ
ใช่
ไอ้ที่น่ากลัวเนี่ย
ดูภาพช้าๆนะครับนี่ครับตวัดก้านคอเลยครับ LAYPHAYAK ในจังหวะเตะซ้าย หมัด 1-2 ของเยวน แข้งขวาเจอแข้งซ้ายครับคนละดอกคนละทีครับ
Ladies and gentlemen, in the next competition, we have a championship Patong Fight Night is with 123 points between the warrior from Thailand and the warrior from Kyrgyzstan. นะครับคู่ต่อไปครับเป็นการชิงแชมป์ Patong Fight Night ในพิกัด 123 ปอนด์ครับระหว่างนักชกจากกระบี่ครับน้องแอนส่วนน้ำฐานคีรีครับเจอกับ ฟาริดาอาดูเอวาครับนักชกจากคีร์กิสถาน และก็ขอขอบคุณครับมิสคลาร่าจากฝรั่งเศสครับ Thank you Miss Clara from France Merci beaucoup.
ยกที่2ครับของนักชกจากห้วยแถลง โคราชนครราชสีมาครับฝ่ายแดง LAYPHAYAK กับ เยเวินครับ นักชกจาก ยูเครน
ยกแรกนี่โชว์พลังแข้งให้เห็นเลยครับว่า ไม่ใช่งานง่ายของคุณนะอ้าว
เยเวินพยายามจะขยับ LAYPHAYAK ก็ไม่ได้หนีเยอะแล้วครับ มีจริงมีหลอกครับ
แล้วก็รูปร่างไม่เสียเปรียบด้วยครับทรงนี้นี่เยเหวินเหนื่อยแน่ครับ
ซ้ายกับขวาแล้วครับพยายามจะตบด้วยฮุกซ้ายและเติมด้วยขวาตรงครับเยเหวิน LAYPHAYAKก็ไม่เป็นเป้านิ่งเลยครับขยับนี่ครับจังหวะเกี่ยวแล้ว รอสวนด้วยหมัดซ้ายคืนเหมือนกันครับ LAYPHAYAK
มาแข้งขวา โดนดึงเอาคืนครับ นี่ครับสายตาต้องบอกว่า โอ้โหครับฮุกซ้ายครับแม่
เอาละครับพยายามจะลงล่าง เล่นกันของหนักของแรงเลยครับ พยายามจะกระแทกหมัดเย็บซ้ายตบด้วยฮุกซ้ายครับแต่วงใน เอาละครับเยเหวินตีด้วยขวา
เอาละครับต้องดูว่าพลังกำปั้นของเย่เหวินครับกล่อมหล่นไม่หล่นครับ
วางขวา ขยับโยกเข้าหาแล้วเยเหวิน พยายามจะท้าดวลชวนแรกครับแต่นี่ครับ หมัด 1-2 ของ LAYPHAYAK ตบด้วยฮุกขวาขยับ
โอ้โหครับเดินคู่แล้วครับนี่ครับ ออกลูกมั่นใจครับแต่ว่าอย่าย่ามใจ หมัด 1-2 ของเย่เหวินแล้วมีศอกมา
อ้าว ศอกมาก็ศอกคืนครับLAYPHAYAKเยเหวินพยายามจะตบด้วยฮุกซ้ายและเติมด้วยหมัดขวา LAYPHAYAKนั้นรอจังหวะแล้วครับวางแข้งซ้าย ดูถึงยกนี้บรรทัดนี้นี่ เหมือนกับว่ามั่นอกมั่นใจแล้วครับLAYPHAYAK
ก็ต้องบอกว่าครับมั่นใจได้ครับอย่าย่ามใจเด็ดขาดครับ กำปั้นไม่มีรู
จังหวะต่อยหมัดLAYPHAYAKก็สายตาดีครับและจังหวะถีบ ขยับโยก เยเหวินตบด้วยฮุกซ้ายและเติมด้วยขวาตรง
นี่แหละครับ จังหวะฮุกซ้ายก็น่ากลัวนะครับเยเหวิน
จังหวะวางซ้ายของLAYPHAYAKดูครับโอ้โหแต่ละดอกแต่ละที แล้วก็ว่ากันต่อครับ ขยับ หมดยกครับ นี่ครับจังหวะเกี่ยวแล้วพยายามจะคืนครับ แต่เยเวิร์นนั้นเสียหลักไปเองแล้วครับ พยายามจะตบด้วยฮุกซ้ายแต่ล็อกในแกมีหมัดขวานะครับ โดนนะครับไม่ใช่ไม่โดนครับ LAYPHAYAK แต่นี่ครับจังหวะปักศอกขวาของ LAYPHAYAK
โอ้โหครับ นี่ครับภาพสวยๆงามๆครับ Patong Fight Night ของเราครับ
ยกที่3นะครับ นักชกจากห้วยแถลงนครราชสีมาหรือว่าโคราชบ้านเองครับ
โอ
โอ้โห้ศอกซ้ายครับ
ย มา ต่างคนต่างโดนนะพี่อ้นนะ น้ำกระจายเหมือนกัน
พยายามจะเน้นที่หมัดมากขึ้นครับเย่เหวิน LAYPHAYAK สลับเสียบและปักด้วยศอก ทิ้งหมัดโอ้โหเจอศอกสวนครับ ดูจังหวะดู รูปร่างแล้ว ตอนนี้นี่ต้องบอกว่าใครโดนใครก็มีสิทธิ์ ลงเปลด้วยกันทั้งคู่ครับ เย่เหวินขยับเข้ามา LAYPHAYAK วางซ้าย พยายามจะโยกพยายามจะสร้างจังหวะแล้วครับ ดูก็แล้วครับหมัดซ้ายของLAYPHAYAKแล้วเสียบด้วยเข่าโอ้มาเป็นชุดเลยครับ นักชกจากห้วยแถลง โอ้โหจังหวะฮุกซ้ายเจอฮุกขวาครับ
ต่างคนต่างโดนครับ โอ้โห
LAYPHAYAKขยับเย่เหวินเบียดเข้าหาแล้วครับ เป็นนักมวยที่ผ่อนหนักผ่อนเบาได้เก่งครับ LAYPHAYAK เย่เหวินพยายามจะตบด้วยฮุกซ้าย LAYPHAYAKตบด้วยฮุกขวาคืนเหมือนกันครับเล่นงานบริเวณลำตัวของเย่เหวินเลยครับท้าดวลชวนแรกแบบไม่กลัวเลยครับ เย่เหวินพยายามจะลงล่าง ยับโยก
เอาละครับแกพยายามจะจิ้มลำตัวครับ
โอ้โหแข้งซ้ายครับ
โอ้โหครับ
หมัด 1-2 เจอแข้งซ้ายอีกแล้วครับ แม่นานๆมาทีแต่มาแต่ละทีโอ้เหมือนพายุเลยครับ
แม่อย่าไปลองนะอย่าไปลองกับหมัดนะ มาบ่อยๆนี่เดือดร้อนนะครับ เดินต่อครับเยเวิน นี่มีเย็บลำตัวกล้าเย็บโอ้ยกล้าต่อยครับ อ้าว สายว่ายังไงครับสายยังไม่ออกครับ สายยังไม่ออกนะครับ
ยับ มาแล้วครับแม่พยายามจะสวนด้วยหมัดซ้ายคืนเหมือนกันครับ เยเวินไม่สนแล้วครับเดินหน้าลุยวางซ้าย พยายามจะโต้ด้วยแข้งซ้ายครับ LAYPHAYAK เสียบด้วยซ้ายครับโอ้โห
ต้องบอกว่าเนี่ยรู้จักผ่อนหนักผ่อนเบาครับ อ้าวขวาเกี่ยวทุ่มเททิ้งครับเถนกวาดลานครับ
พยายามจะโยกพยายามจะสร้างจังหวะ ล็อกใน หมดยกที่3ครับ
เอาละครับมาดูภาพช้าๆครับ ศอกซ้ายครับ เล่นเอาน้ำกระจาย แล้วก็จังหวะนี่ครับ อีกคนก็พยายามจะต่อยหมัด แข้งขวาครับเจอด้วยหมัดซ้ายครับ แล้วก็กระโจนเข้าใส่เลยครับ LAYPHAYAK โอ้โหครับเม็ดนี้ต่างคนต่างโดนครับ และก็นี่ครับเถนกวาดลานครับ กวาดสเตียนโล่งเลย กอง ชาวจีนซินเจียยูอีซินเนวาชาย แล้วก็มาดูกันที่อันซี่ครับ สนุกเลยครับกับคู่ชิงแชมป์ในพิกัด148 ปอนด์ แชมป์ไปไหนครับ ไปโคราชหรือว่าไป ยูเครนครับ เอาละครับมาดูยกที่4ครับ เดินต่อครับ เยเวิร์นครับเจอมาเจอซ้ายเบิ้ลไป2 3 เมตร 4 เมตรโอ้โห เดินมาให้เตะครับ มาวงในนี่ กรรมการแยกก่อนครับยาศาสตร์คนเรียนครับ พยายามจะจิ้มลำตัวครับ หมัดขวา
โอ้มีศอกไว้แก้แล้วครับ LAYPHAYAK อย่างที่ผมเรียนครับอยู่ที่พละกำลังอย่างเดียวครับเอฟ
แม่แกรู้จักผ่อนหนักผ่อนเบานะอ้าวครับแม่
อ้าว
นี่นะครับอย่าเพิ่งด่วนสรุปครับต้องบอกว่าอย่าอุ้ยหมัดซูเปอร์แมนครับแม่
โอ้โหซูเปอร์แมนพันดอกนี้ของเยเหวินนี่ทำได้ดีครับแต่นี่ครับซ้ายมาอีกแล้วครับ โอ้โห ขยับโยกมา แล้วซ้ายครับโอ้โห โยกขยับ เยเหวินนั้นพยายามจะเล่นงานด้วยหมัดนะครับ แต่ LAYPHAYAK ดูครับจังหวะโยก ขยับ โอ้โห
เบียดศอกขวา
โอ้ย มีศอกคืนครับ
เขาบอกต่อยหมัดเลยก็ต้องคืนด้วยแข้งครับ เยเวินสลับกาดครับนี่นักมวยต่างชาติครับ เขาจะสลับไปสลับมาครับ
โอ้โห หลวมมานี่เจอซ้ายเลยครับ
จิ้มลำตัวครับ
มีศอกสวนครับ ขยับเบียดครับ เยเหวินเหมือนจะรู้แล้วครับว่า LAYPHAYAK นั้น อยู่ที่พละกำลังของ LAYPHAYAK แล้วครับ ฝากด้วยศอกเสียบด้วยเข่าคืน พยายามจะตบด้วยหมัดฮุกครับ
อย่ายืนนิ่งนะครับมาอย่ายืนนิ่งนะครับ ยืนนิ่งเมื่อไหร่นี่มาอ้าว
ขยับ วางซ้ายครับเล่นงานพับในแล้วครับ LAYPHAYAK โยกแล้ววางซ้ายวางซ้ายอีกแล้วครับโอ้โหดูครับ
ซ้ายของแกนี่เน้นเลยนะครับ
เยเหวินต้องลงทุนแล้วครับเบียดเข้ามาตบด้วยหมัด พยายามจะตบด้วยหมัดฮุกครับพยายามจะเล่นงานบริเวณลำตัว <laughs> หมดยกครับ
โอ้ หมาดิดกะโหลกครับ เอาละครับมาดูภาพช้าๆครับหมัดขวาครับเล่นเอาน้ำกระจายเลยทีเดียว นี่ครับซูเปอร์แมนพันครับแล้วก็เสียบ หลังจากนั้นครับเจอซ้ายครับ ในจังหวะนี้อู้ศอกซ้ายนี่เฉี่ยวไปนิดเดียวครับ LAYPHAYAK และก็นี่ครับแข้งครับซ้าย โอ้จังหวะกระโจนเข้าใส่ครับ และก็นี่ครับหมาดีดกันโหลกครับเจอหวด นี่ เอาละครับมาดูยกสุดท้ายครับ ยกนี้นี่ทีมงานบอกหมัดเยอะๆครับ เยเวน นักชกจากยูเครน
ต้องเร่งเกมเลยครับโอ้โหซ้ายของ LAYPHAYAK ไม่ชัวร์ไม่ออกครับ LAYPHAYAK เยเวนนั้นต้อง ขยันเลยครับ หมัดแกยังอันตรายนะครับดูครับ โดยเฉพาะหมัดฮุกซ้าย
แต่ว่าต่อยไปต่อยมาแกเริ่มจะมาป่าตองนะพี่อ้นนะ ไปทะเลนะพี่อ้น
<laughs> อย่างที่ผมเรียนแล้วครับว่า LAYPHAYAK นั้นประเภทหลักเหลี่ยมฝีมือมวยนี่ความเก๋านั้นไม่เป็นรองแต่เป็นรองอย่างเดียวครับเรื่องพละกำลัง เยเวนขยับวางแข้งขวา LAYPHAYAK ดู ไม่ ชัวร์จริงแกไม่ออกเลยครับ
เขาบอกมีหลอกมีล่อครับ
แล้วตั้งแต่ยกที่2ดูแกมั่นอกมั่นใจครับ LAYPHAYAK อย่างที่เอฟบอกว่ามั่นใจได้แต่อย่าย่ามใจ
แต่ว่าที่แกไปต่อย kickboxing รู้สึกน่าจะกลัวเกิดลูกใครไม่ขยันนะพี่อ้อใช่ไหม
ใช่
มาต่อย muay thai แบบอาศัยลูกเน้นๆนี่ครับ
kickboxing นี่
ต้องออกบ่อย
ต้องออกบ่อยแล้วก็มีออกหมัดด้วยออกแข้งด้วย
ใช่ ใช่ต้องออกเยอะๆ
นะฮะ และ muay thai นี่เรา ฆ่าเวลาด้วยกัน โยกดึงแล้วก็ใช้จังหวะฝีมือ
ใช่ครับ
นี่ครับ ดูครับ พอขยับปั๊บแล้วซ้ายออกทันที นี่ครับจังหวะวางซ้ายโอ้โหดูครับ
โดนฐานล่างเจ็บนะแต่ว่าแกบอกแกอาการได้บอกเตะมาดิ
แล้วจังหวะวางซ้ายของ LAYPHAYAK นี่ต้องบอกว่าเป็นซ้ายธรรมชาติ
ใช่ครับ มวยซ้ายส่วนมากจะเตะหนัก
เย่เหวินนี่ก็ต่อยดีนะครับต้องบอกว่าต่อยดีมากๆครับ ดูครับ เป็นมวยที่ ถ้าไม่ใช่ของจริงนี่ผ่านเย่เหวินยากเหมือนกัน
ใช่ครับผม
โอ้โหต้องบอกว่าสมศักดิ์ศรีครับคู่นี้ใครแพ้ใครชนะนี่ ต้องชื่นชมครับ
ก็ถือว่าชกกันสนุก
ดูครับจังหวะโยกขยับ ครบเครื่องครับนักชกจากยูเครนรายนี้แต่ LAYPHAYAK นั้นรอจังหวะโต้จังหวะสวนนี่เนื้อเน้นๆเลยครับ โยกขยับวางแข้ง นี่ครับ muay thai รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย นะครับนี่คือสิ่งที่เป็นเสน่ห์มนต์เสน่ห์ของ muay thai
ใช่ครับผม
นะครับ คือพอรู้ปั๊บเนี่ย ว่าผมสู้คุณไม่ได้ผมทำคุณไม่เจ็บแล้วเนี่ยผมยอมแล้วแตะนวม
แต่ถ้าว่าบางทีเขามีลูกหลอกนะ
เอาไม่
<laughs> ลูกหลอกกันแบบนี้แหละ
หลอกนี่ แต่จริงๆแล้วสุภาพบุรุษบนสังเวียนเขาไม่หลอกกัน นะครับ ถ้าเขารู้กันเนี่ยเขาไม่หลอก นะครับ ถ้าขอแตะมือแล้วทำอย่างนั้นอีกนี่ถือว่าไม่ใช่สุภาพบุรุษละ นี่ครับดูครับจังหวะ พยายามจะลงล่างแต่ LAYPHAYAK นั้นอาศัยลูกเก๋าแล้วครับ ดูครับ วางซ้ายครับ เนื้อเน้นๆเลยครับ ขยับ ดึงโยก
Ladies and gentlemen, after four round in section, and the referee Preecha Chankit, Sopon Manmila and Wutipat Chumkhun give the winner 49 and lose 47. The winner by unanimous decision, and the winner and the champion, Red Corner. And congratulations again for the new champion LAYPHAYAK PATONG MUAYTHAI GYM.
ในนารีสอร์ทแอนด์สปา ทำเลเงียบสงบ เสน่ห์ภูเก็ต